ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street วันนี้กับเทคนิคการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้น กูรูยุทธและหนุ่มแอมจะมีเทคนิคอะไรมาฝากเรานั้น ไปเรียนรู้กับพวกเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้วฮะ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ วันนี้นะครับก็มีหลายคนฝากถามมาเหมือนกันครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยบ่อยมากเลยนะพี่ว่าการที่นำรถเข้าศูนย์เนี่ยทั้งศูนย์บริการของรถนั้นๆเองนะฮะกับอู่นอก
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าอู่นอกเนี่ยประหยัดเวลากว่าค่าใช้จ่ายต่างๆถูกกว่าตรงเนี้ย
ครับ
มุมมองพี่ยุทธมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
อยากเรียนท่านผู้ชมครับว่าในแง่คิดส่วนตัวผมนะครับก็คือว่า
ครับผม
ถ้าเราเคยเก็บข้อมูลลองถามตัวเองดูนะครับว่า
อืม
ถ้าเรานำรถยนต์ของท่านเองเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานของยี่ห้อนั้นๆแล้วท่านทำการตรวจเช็คหรือเปลี่ยน
อืม
ในชิ้นส่วนที่เหมือนกัน
ครับ
ราคาในส่วนของน้ำมันหล่อลื่นและก็อะไหล่นั้นแตกต่างเท่าไหร่
อืม อืม
ถ้าเรามีการเก็บข้อมูลนะครับเราจะได้ทราบอย่างเช่นเก็บใบเสร็จเอาไว้อะไรไว้นะครับ
ครับ อืม
ส่วนที่2คือว่าถ้าท่านนำรถเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานของยี่ห้อนั้นๆกับอู่ข้างนอก
ครับ อืม
การรับประกันงานซ่อมเท่ากันหรือไม่
อืม
ส่วนที่3ครับก็คือเขาใช้อะไหล่ที่เป็นอะไหล่แท้
อืม
หรืออะไหล่เทียบ
อืม
ส่วนที่4ครับซึ่งผมว่าถ้าเกิดคนรู้จักรถรักรถต้องถามตัวเองนะครับว่าเขาใช้เครื่องมือที่มาขันมาถอดประกอบรถเราเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ถูกต้องตรงกันใช่หรือไม่เครื่องมือนี่นะครับไม่สามารถที่จะแบบเบิกมาหนึ่งชุดใช้กับทุกยี่ห้อได้นะครับ
อืม อืม
มันมีความไม่เท่ากันแล้วก็ความรอบคอบเอาใจใส่อีกเช่นกัน
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นบางจุดที่เขาขันตึงแน่นแล้วก็ต้องมีการใช้ประแจปอน
อืม
เขาใช้หรือไม่
อืม
ทั้งหมดที่ว่ามันนั่นคือสิ่งที่เราบอกว่าเลยครับ ถ้าเขาออกแบบในส่วนของช่างให้มีความเชี่ยวชาญแบบทุกยี่ห้อเลย
อืม อืม
กับการที่เราไปที่ศูนย์บริการมาตรฐานของยี่ห้อนั้นๆใครเป็นยังไง
อืม
จุดต่อมาคือการที่จะเตรียมในส่วนของอะไหล่
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องเปลี่ยนน้ำมันหล่อลื่นน้ำหล่อเย็นและอื่นๆ
อืม
เขาใช้ตัวเลขค่าความข้นใสเกรดน้ำมันเครื่องต่างๆนั้นเป็นอย่างไรถ้าเราทำการตรวจเช็คที่อู่ข้างนอกเร็วทุกวันนี้นั้นผมเข้าใจว่าบริษัทรถยนต์ไม่น้อยนะครับมีบริการพิเศษที่เรียกว่า
อืม
Super Fast Service
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นครับถ้า isuzu นำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะย่อยๆอย่างเช่น
ครับ
10,000 30,000 70,000 90,000 กิโลเมตรตัวเลขพวกนี้คือการตรวจเช็คแบบเร็ว
อืม ครับ
มีการเปลี่ยนน้ำมันมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนที่น้อยมากแจ้งซ่อมเสร็จนำรถเปลี่ยนถ่ายทุกอย่างแล้วก็ล้างรถยนต์เสร็จเนี่ยเขาใช้เวลา
อืม
40 นาทีถึงมือท่านเลย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยเพราะฉะนั้นลองเทียบเวลาดู
อืม
ตรวจเช็คอย่างเช่นทุกๆ 40,000 กิโลเมตรที่มีการตรวจเช็คเปลี่ยนเยอะแยะเลยเขาใช้เวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นลองคิดดูนะครับว่าเวลาใช้เยอะจริงตามนั้นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆถ้าท่านเข้าสู่บริการมาตรฐานของยี่ห้อนั้นๆมั่นใจได้เลยครับว่าช่างถูกฝึกมาเพื่อการทำรถคันนั้นๆเครื่องมือแล้วก็อะไหล่ตรงรถแน่นอนครับ
และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมสัมผัสได้เลยอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยนะมาใช้บริการที่ศูนย์ของ isuzu เนี่ย
ครับ
พื้นที่รับรองต่างๆนะครับดูแลเป็นอย่างดีดีมากๆนะครับอาหารเครื่องดื่มพร้อมที่นั่งสบายสะดวกสบายผ่านไปแป๊บเดียวอ้าวรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ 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 ครับอย่างที่น้องแอมพูดถึงนี่คืออย่างเช่นนะครับที่บริษัทตรีเพชร isuzu บริการครับ
ครับ
ถ้าไม่ใช่ช่วงที่เป็นภาวะโรคระบาดเขามีโรงหนัง
ครับ
เขามีห้องนอนให้ท่านนอนพักผ่อนอย่างเช่นนะครับขับรถมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วก็เอารถเข้าสู่บริการ
ครับ
คนขับก็เข้าศูนย์เหมือนกันก็คือไปหลับก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ลงมารับรถ
ครับผม
รถยนต์ก็มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้ฟรีมีการล้างทำความสะอาดให้ครบหมดแล้วก็มีการบอกนะครับว่าอะไรครั้งนี้เปลี่ยนอะไรอะไรที่ยังใช้ต่อครั้งหน้าแต่คือจะต้องมีการตรวจเช็คหรือเปลี่ยนครั้งหน้าครั้งหน้าท่านต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่นะครับ
ครับผม ครับผมนะฮะนี่แหละคือข้อดีนะฮะของศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วครับในช่วง Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ